ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะมีการจัดมหกรรมโคเนื้อศรีสะเกษ Premium Beef Festival 2024 เพื่อส่งเสริมการบริโภคโคเนื้อและส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยค่ะ นายชัยยงเมธาสุรวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดมหกรรมโคเนื้อศรีสะเกษ Premium Beef Festival 2024 ภายใต้โครงการส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการแปรรูปสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานกิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อแบบครบวงจรนายณัฐเวโรจน์บูชาพัฒน์ปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษค่ะได้กล่าวถึงงานมหกรรมโคเนื้อศรีสะเกษจัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ 26-28 มกราคม 2567 ที่แปลงนาสาธิตวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษกิจกรรมภายในงานนะคะก็จะมีการประกวดโคพันธุ์บรามันนะคะทั้งเพศผู้เพศเมียชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะและมีการเสวนาในหัวข้อศรีสะเกษ King of Cow ด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการประกวดโคเนื้อลูกผสมโคพันธุ์บีฟมาสเตอร์ค่ะโคลูกผสมเพศเมียที่เกิดจากโครงการส่งเสริมงบพัฒนาจังหวัดและโคผสมเพศเมียโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตรชิงถ้วยเกียรติยศจังหวัดศรีสะเกษนะคะเขามีกิจกรรม Cowboy Night ด้วยค่ะแต่เชื่อว่าหนุ่มๆที่ดูข่าวนี้อยู่น่าจะโฟกัสที่
โอ้โห
cowgirl <laughs> มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะคะมีการจัดนิทรรศการของหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็หน่วยงานบูรณาการค่ะเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กระตุ้นการปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อรวมทั้งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ว่าจังหวัดศรีสะเกษพร้อมที่จะเป็นฐานการผลิตโคเนื้อโคขุนที่มีคุณภาพค่ะตลอดจนส่งเสริมการบริโภคโคเนื้อและส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ต่อไปถ้าจะไปเที่ยวศรีสะเกษแล้วนึก outfit นึกเสื้อผ้าไม่ออกเนี่ยลองแต่ง cowboy cowgirl ไปดู
ช่วงนี้ไปได้เลยนะคะเข้ากับบรรยากาศของการจัดงานที่ศรีสะเกษพอดีค่ะ